ที่ปรึกษาการเงินที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ลูกค้าไว้วางใจมาฟังเทคนิคที่นำไปใช้กันได้เลย ความไว้วางใจมาจาก 4 องค์ประกอบสำคัญ 1. ความสนใจ ลูกค้าต้องรู้สึกว่าเขาสำคัญที่สุดสำหรับเรา เขาคือดาราดังในสายตาเรา เราสนใจปัญหาของเขาต้องการช่วยแก้ปัญหาไม่ใช่ขายของ 2. ความเชื่อใจ ลูกค้าจะเชื่อคำแนะนำของเรา ถ้าพวกเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ให้ความรู้ได้ เหมือนครูที่นักเรียนเชื่อว่ารู้จริง มีข้อมูลที่ถูกต้องและตอบคำถามได้ 3. ความมั่นใจ ลูกค้าต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เรานำเสนอจะทำให้เกิดผลลัพธ์ได้จริง เหมือนหมอที่วินิจฉัยคนไข้แล้วมั่นใจว่ารักษาหายแน่นอน และ 4. ความสนิทใจ เขาจะต้องรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเปิดใจกับเราได้ เหมือนเพื่อนที่สามารถพูดคุยปรึกษาปัญหาส่วนตัวได้ 4 องค์ประกอบของความไว้วางใจนี้ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง ลูกค้าอาจลังเลไม่ทำตามคำแนะนำของเรา ถ้าอยากให้ครบทั้ง 4 ข้อ เราต้องสนใจลูกค้าเหมือนเขาเป็นดาราทำให้ลูกค้าเชื่อใจเราเหมือนเราเป็นครู มั่นใจเราเหมือนเราเป็นหมอ และสนิทใจเหมือนเราเป็นเพื่อน เริ่มสร้างความไว้วางใจตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะขายแบบที่ปรึกษาได้จริง